ใช่หใช่ครับเป็นไงบ้างครับแดงพร้อมเ็ร้อยดูเลยน้ำเงินเหรอน้ำเงินเนี่ยก็ยังไงยังไงกลางพร้อมแต่ว่าหน้าหน้าอาจจะไม่มีเพราะว่าตัวสีน้ำเงินเน้นเน้นกลางเน้นกลางอ่าทีมเก๊์ก็เน้นหน้าทีมทีมผมก็เน้นเน้นหน้าแล้วก็หัวเราะเน้นตลกเน้นตลกเหรอใช่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าพวกเราก็ เรียกว่าซ้อมกันมาประมาณ2วีคสาวีคก,ก่อนก่อนวันนี้ครับก็ถือว่าแต่ละทีมก็แบบโหตอนซ้อมเราก็เห็นนะกลางทีมสีน้ำเงินก็แบบเล่นเป็นกันหลายตัวแต่ทีมผมเนี่ยพอมาวันจริงปุ๊บมีกองหลังที่ไม่ได้มาหลายคนก็มีกอง<า>หลังลรูปร่างสูงใหญ่หลายคนก็เรียกว่าผมคิดว่าฟุตบอลช่อง3ปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่กล้าพูดได้ว่าน่าจะสนุกกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ยังไงดีจับตาฟุตบอลของพวกเรานี่แหละ <g ül üyor> หรือว่ามีใครไหมน้องนี่แหละเนว์เอ็นเนี่แหละ <g ül üyor> ใช่ใช่จเจนใหม่ก็คือบางคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็อาจจะอาจจะไม่ได้เตะบอลแบบเก่งมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาซ้อมปุ๊บเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเขาอ่ะเริ่มพัฒนา <g ül üyor> พัฒนาแล้วก็เล่นบอลเป็นยิงบอลเป็นจ่ายบอลเป็นคือสามารถบอกได้ว่าแบบน้องๆเองเจนใหม่ของพวกเราเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลเก่งแต่ว่าหลายๆคนก็จะมี เออเรียกว่ามีกีฬาที่ตัวเองเล่นอยู่แล้วส่วนตัวเล่นบาร์สเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบมีความฟิตอยู่แล้วแหละแต่โอเคอาจจะเตะฟุตบอลไม่ได้เป็นกันทุกคนหล่อหล่อแต่หล่อแน่นอนอย่างเด็ใหม่เราอนไนพี่กองบอดขขงทีมเราบ้างของผมหรอของผมหรอเอาหน้าตาหรือฝีมือฝีมือแาะว่าตอนเริ่เรื่องว่าคุนมีมั่นใจได้แน่นอนหน้าตานี่ห้ามพูดตัวเองอะไม่ได้นะพูดอยู่ฝีมือเหรอถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เหรอที่ผมชอบนะ ก็จะเป็นไม่เอาผู้หญิงนะไม่พูดชื่อผู้หญิงนะไม่มีแต่ผู้ชายก็จะเป็นสมิธนะสมิธแล้วก็8ปอดสมิธ8ปอดแล้วก็ชอบมีนกับภูมิมีนกับภูมิใช่ครับโอเคเล่นบอลได้อยู่แล้วแต่ว่าสามคนนี้ก็จะเป็นแบบเข้าตาผมที่ผมว่ามันตัวมีนนิชคุณหรือมีกีมีนนิชคุณเอ้ยไม่ใช่ของพี่โป๊เป็นมีนพิรวิทย์ ดิจูนอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งเกมมีนิ่คคุณอยู่ฝั่งผมแต่ว่าสามคนนี้คือฝามความหวังในการทำลูกโทษได้ไอ้ในการเล่นในการเล่นก็จะเป็นอีกอีกอีกชุดหนึ่งอะไรก็เป็นเจนเราล่ะที่ใครสามารถทำประตูได้ที่พี่ปพรมดูสักวันก็ไม่ใหญ่กับพูดเลยนะพูดมาขนาดนี้แล้วต้องพูดแล้วเจนผมเหรอก็ก็เหลือผมนี่แหละป ก็เันนีอจะเป็นวันนี่ได้ลงสนามจริงๆเพราะว่าหยุดมาประมาณอาทิตย์กว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยเพื่อเพื่อที่จะแบบเผื่อจะเล่นวันจริงเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไปเจ็บวันซ้อมอย่างเงี้ยครับก็ถามว่าฟิตไหมเท่ากับตอนสมัยก่อนไหมไม่หรอกแต่ว่าความเก่ามันก็ยังมียหุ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 ยอี้ต้องใค้คนคนอื่นเขาพูดสิเราอันนี้อันนี้หมายถึงว่าตัวเราเรารู้สึกว่าอ๋ออ่าอ่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย จร,จริงจริงอ่ะรู้สึกว่าไม่ไม่ได้แย่มากแต่ว่ามีน้องๆที่เราอ่ะหวังไว้อ่ะก็ไม่ได้มาสองสามคนก็ลเลยรู้สึกว่าพอวันจริงก็ต้องเอาละต้องสู้แล้วแหละอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างจากฝึกซ้อมมาแล้วมันเป็นยังไงดีนะมนมผมผมชอบความของผมเนี่ยเป็นทีมเวิร์กผมจะแบบตัวแต่ตัวเนี่ยอาจจะความสามารถอาจจะไม่ดีมากแต่ว่าประทับใจตรงที่ว่าน้องๆเล่นกันเป็นทีมเพราะว่ามผมจะเป็นนักกีฬาที่แบบ ชอบเล่นเป็นทีมแบบไม่ไม่ชอบโชว์เดี่ยวอะไรเงี้ยในนี้<ม>ใส่ผมเองนะแล้วพอได้เป็นกับตันปุ๊บแล้วน้องๆบางคนก็เลี้ยงเก่งเลืกอนอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าเอยอ,อย่าเลี้ยงพยายามแบบเลี้ยงไปหนึ่งสองจ่ายหรือหนึ่งสองยิงอะไรเงี้ยให้มันเป็นระบบแต่ผมไม่ได้ได้ความตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเออน้องๆทําได้ที่<ม>ที่เราอย่างที่เราเป็นกับตันแล้วก็สมุดุ่กับกัตันนะครับน้ำวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้านตนี้เสร็จแล้วผมให้ประมาณสัก แปดสิบเป็เก้าสิบวิก็เยอะนะก็เยอะก็ก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่พอได้อยู่ก็ดีขึ้นครับข้อเท้าข้อเท้าก็รักษามาเดือนกว่าพอดีก็แบบเต็มที่ทั้งกายภาพทั้งหาหมอกินยาอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ลองดูครับว่าจะวิ่งได้เยอะแค่ไหนไม่มีความกังวลนะพี่เค้นคนชอบเตะบอลอยู่แล้วกังวลอยู่แล้วกังวลมากนะใช่คือนักฟุตบอลนะถ้าบาดเจ็บกังวลเพราะว่า มันเคยเล่นเล่นดีแล้วก็เคยแบบร่างกายดีอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันกระเพกอย่างเงี้ยมันก,มนก็มันก็เซ็งเลยครับอย่างอย่างี้ต้องวองิ่งแระว,วางตรงไหนวิ่งห้างวิ่งเยอะาไม่ยังไม่กังวลต้องลองวิ่งดูจะรู้ครับเมเ็เก้าสิบปอร์เแน่นอนอาจจะไม่เต็มไม่เต็มอาจจะให้น้องๆมาช่วยนิดนึงทุกนี่เต็มก็สุดเลแน่นอนไม่เต็มไม่เต็มไม่มีใครเต็มหรอก่อนแจ้งให้ทราบก่อน เล่นเล่นประมาณ45นาทีแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่แบบว่าแบ่งแบ่งแบบ15นาทีแรกครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเราให้น้องๆได้ได้เล่นกันทุกคนใช่ประมาณนั้นแล้วถาอย่างทีมพี่เกณฑ์อ่ะอย่างทีมพี่โป๊ะคนไหนที่รู้สึกว่าตัวตัวตเต็งของเราตัวเต็งเหรอของผมมีกรับเยอะทีมเกณฑ์เยอะมากแต่ว่ามี2เซนเตอร์ฮาฟของผมมีกระทิงแล้วก็มีนิชคุณโอ้โหถ้าเขาต้องวนเน่ยต้องเราคือสองคนเนี้ย เขาเป็นแักบาสแต่ว่าเขาฟิตไงเขาฟิตแล้วเขาเขาตัวใหญ่แล้วเขาแบบสามารถแบบว่าถ้าผมบอกว่ากระทิงวิ่งไล่ตามคนนี้นะมีนวิ่งไล่ตามคนนี้อย่าปล่อยนะเขาจะเชื่อฟังแล้วเขาจะทําตามแล้วคือสองคนนี้โคตรฟิตแล้วตัวใหญ่ด้วยแหละ มีนี่เดี๋ยวต้องมีคนแมนมาร์ผู้ชายคนนี้แล้วเขาจะสูงหลังเขาจะสูงหลังหน้าเราจะเตี้ยมันจะดงตัวมากหน้าเราจะบอกว่าไม่สูงมากคือจะมาโยนหม่งไม่ได้นะของผมจะมุดแน่นอนวันนี้มุดเด่นคุณอย่างเงี้ยนัาเตอยเด่นคุณตาเราหายตาตาเด่นคุณเด่นคุณดีดีดีครับเกีย่เจนคนดีของเราอ่ะแอร์คนดีเราทำอะไรได้บ้างเฮ้ยเว้แต่มีนะมีมีคือคือแก๊งแก๊งคนดีเนี่ยน่าจะมาหัวล้อหัวล้อกันซะเยอะ เพราะว่าผมวางเจมจิมาริโอยืนกองหน้าก่อนเลยแต่ว่าแต่ว่าของผมก็จะมีคนหนึ่งที่บ้าพลังหน่อยอเล็กเีรเดตอันนี้ผมอยากจะจับไปยืนฝั่งซ้ายแต่แบบอยากให้ยืนออกไปนอกเส้นนะให้ไปยืนข้างนอกเขาบอกว่าฝั่งซ้ายเขาขอเล่นก็เลยแบบว่าก็ยกภาระหน้าที่ฝั่งซ้ายให้เขาให้เขาไปวิ่งขึ้นวิ่งลงของเขาแล้วก็คุณบอยก็มายืนเล่นตรงกลางประมาณนี้อันนี้อันนี้หน้าที่พวกผม คือจริงๆก็คุยพี่โป๊ไว้แหละว่าแบบด้วยความที่ผมกับพี่โป้เตะฟุตบอลด้วยกันมานานแล้วเรารู้สึกว่าปีนี้เราจะไม่มีการแบบว่าเราจะไม่มีการแบบว่ายอมให้สีไหนยิงกันแบบง่ายๆเราจะตั้งใจเล่นกันเต็มที่แต่ว่าเรื่องของมิตรภาพเรื่องของความเป็นนักแสดงอ่ะก็มาอันดับหนึ่งใช่เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คือทุกคนอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลหรอกแต่ว่าเป็นนักกีฬาไงแต่ก็ทุกคนก็เป็นพี่น้องกันแต่ว่าเราจะเล่นกันแบบ ก็ยิงประตูกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นอาจจะผมฝากก่อนโอเคก็วันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยฝากเป็นกําลังใจให้กับคนที่แฟนคลับของพวกเราที่นั่งอยู่บนสแตนเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้อากาศร,ร้อนอยากให้อยากให้ทุกคนนะเชียร์พวกเราสนุกให้เต็มที่แล้วก็ขอให้ไม่ร้อนมากแล้วก็มีกําลังใจมากเขาส่งกําลังใจมาพวกเราผมก็ส่งก,กําลังใจกลับไปหาทุกคนเหมือนกันครับก็ให้ให้พี่โป๊ะขอบคุณพี่โป๊ะตอบ ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่มาชมพวกเรานักฟุตบอลนักแสดงนะครับก็ขอบคุณมากๆที่เสามารถมาทนร้อนตากแดดนะครับยังไงพวกเราก็จะเล่นให้เต็มที่แล้วก็สร้างความมันเตินให้กับแฟนๆนะครับครับผมครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ